ฮ่าฮ่า พบกันอีกแล้วนะครับกับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยในช่องทางของ Bright TV BrightToday นะครับอยากจะรู้ดวงอยากจะดวงดีต้องเข้ามาที่ Bright TV BrightToday ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เป็นไรนะครับสู้ต่อไปสิว่าอีหญิง ใครว่าอีหญิงใครว่าอีหญิง นะครับ ลัคนาราศีต่อจากนี้ไปนะครับซื้อหวยจัดหนักรับทรัพย์จัดเต็ม นะสู้ต่อไปที่ว่าอีหญิงใครว่าอีหญิงยังงงอยู่เนี่ยนะครับ สามลัคนาราศีตรงนี้มีโอกาสจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการซื้อหวย เสี่ยงโชคนะ ห้ามกันไม่ได้หรอกของแบบเนี้ยนะครับหนึ่งก็คือชาวลัคนาราศีอะไร ลัคนาราศีเมษ สู้ต่อไปสิว่าอีหญิง นะครับ 2 ลัคนาราศี มีน นะดาวเดินสัมพันธ์กันในลักษณะของโชคลาภดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภไปอยู่ในเรือนลาภเป็นเกษตราธิบดีมีนนะรับทรัพย์รับโชค3ลัคนาราศีธนู ก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาด้วย รอบวงโคจรของดาวนะครับจะรับทรัพย์รับโชค เมื่อพยากรณ์มาถึงตรงนี้แล้ว3ลัคนาราศีตรงนี้นะใครที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาโชคลาภมันแทงเฉียดไปเฉียดมาอีห่าเจ้ามือรวยอย่างเดียวเลยเที่ยวนี้ต้องจัดกันบ้างแล้ว นะฉะนั้น3ลัคนาราศีย้ำนะ1เมษ2มีน3ธนูในช่วงตรงนี้เลยนะครับนั่นแหละยาวไปจนถึงประมาณปลายๆกรกฎาคม เสี่ยงโชคซื้อหวยไว้บ้าง นะที่ผ่านมาไม่ถูกช่างมันเถอะอีหญิงลุยใหม่นะเที่ยวนี้มีโอกาสจะรับทรัพย์รับโชคแล้วล่ะนะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ในทุกๆช่องทางของดวงดี Bright TV BrightToday
อาจารย์ค่ะมีข้อสงสัยค่ะสามลัคนาราศีที่อาจารย์ว่าเนี่ยรับทรัพย์รับโชคใหญ่ขนาดไหนคะอาจารย์
ครับ ไอ้นี่เป็นตัวแทนของหญิงหรือเปล่า
หนูเป็นตัวแทนของอีหญิงค่ะเพราะหนูคือลัคนาราศีธนูค่ะ
อ๋อ รับทรัพย์รับโชคใหญ่ขนาดไหนที่หนูถามตรงนี้ใช่ไหมก็อยู่ที่หนูนะหนูซื้อเยอะหรือเปล่า นะ
งั้นถ้าหนูซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบหนูมีสิทธิ์ถูกรางวัลที่หนึ่งไหมคะอาจารย์
อันนี้หนูใช้เขาเรียกกุ้งฝอยตกปลากระพงหรือเปล่า <laughs> หนูซื้อสิสัก 4-5 ใบไม่ได้เหรอ นะเอาเป็นว่ามีโชคกันละกัน นะคนเราดวงมันจะถูกมันก็ถูกเลยแหละนะหนู ลัคนาธนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละมีโอกาสจะรับทรัพย์รับโชคกันแหละ
อืม
นะ
อาจารย์ค่ะฝากอวยพรลูกเพจหน่อยค่ะลูกเพจบางคนรู้สึกท้อใจกับการเสี่ยงโชคมากเลย
เอาท้อได้ไงเป็นเพื่อนอีหญิงเหรอนะฮะต้องลุยต้องสู้นะเราคนเราอยู่มา ทำงานก็ทำไปเสี่ยงโชคก็เสี่ยงไปใครจะมาว่าอะไรเราล่ะฉะนั้น ช่วงจังหวะที่ชะตามันดีผมเชื่อว่ามันน่าจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาอย่าเบื่ออย่าเซ็งซะก่อนสู้ต่อไปนะอีหญิงสวัสดีจ้า